さんぷんやろ。
エースの弟を連れてけよい、ジンベエ。
ตามน้องชายของเอสไปจินเบ้
そいつの命は俺たちが守る。
ชีวิตของหมอนั่นอ่ะเราต้องปกป้อง
わかった。
เราก็เข้าใจแล้ว
ルフィ君、気をしっかり持て。
luffy ขอให้รอดนะ
おい、
เฮ้ยดูตรงนั้นดิ
あそこにいるのは誰だ？
ใครว่าอีอ้วนนั่นอ่ะ
ぜはははは、
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าไม่เจอกันนานเลยนะ
久しいな。
ก็ยังชั่ว
死に目に会えそうでよかったぜ、親父。
ได้เจอกันตอนใกล้ตายเลยนะพ่อ
黒ひげ海賊団？
โจรสลัดหนวดดำ
てめえだけは息子とは呼べねえな、ティーチ。
ใครใครให้แกไม่เรียกฉันว่าพ่อ
俺の船のたった一つの鉄のルールを破り、
แกฝ่าฝืนกฎเหล็ก ข้อเดียวของฉัน คือฆ่าพวกพ้องของตัวเอง
お前は仲間を殺した。
ไอ้เวร
このバカの命
ฉันจะฆ่าแกที่นี่เพื่อรับผิดชอบ
を取っては俺がけじめをつける。ぜはははは、望むところだ。やってみやがれ。ウィ
ลองทำทำได้ก็ลองดูดิ
次から次へと。
เป็นการหัวเราะที่แปลกเลยนะ
じゃが
มากันเรื่อยๆนะ
luffy 君を巻き込むわけにはいかん。
แต่ luffy จะโดนลูกหลงไม่ได้เดี๋ยวตายก่อน
麦わら屋をこっちへ預けろ。
เอาหมวกฟางมันนี่
お前さん、
ปลาฉลาม
何者じゃ。
มึงอ่ะเป็นใคร
麦わら屋とはいずれは敵だが悪縁も縁。
ก็เคยเป็นศัตรูมาก่อนนะนะแต่ตอนเนี้ย
こんなところで死なれてもつまらねえ。
ได้มาพบปะกัน ถ้ามาตายที่เนี่ย
そいつをここから逃がす。一旦俺に預けろ。
ก็จบแล้วดิ จะพาเจ้า
俺は医者だ。
จะพาเจ้านั่นหนีออกไปจากที่นี่ ฝากฉันได้เลย
まだluffy 君の意識が戻らん。
ผมเป็นหมอ
担いでそっちへ連れて行く。
luffy ไม่ได้สติแล้ว
すぐに手当てが必要じゃ。
แบกไปทะแบกไปหาหมอที
それでいい。
ได้
任せておけ。
ให้เป็นหน้าที่กูเอง พักมัวมาก เอาละครับสวัสดีครับพบกับรายการนะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับอันนั้นตอนนั้นผมเปลี่ยนชื่อใหม่เผลอเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับอีกสิบสี่วันอีกสิบสี่วันจะเปลี่ยนชื่อเป็น AnScyker เหมือนเดิม ก่อนอื่นนะครับผมกด Like กด Subscribe นะครับผมเพื่อว่า เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็ นี่ไม่ใช่ ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นการ พากย์ครั้งแรกของผมแต่ว่าผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ อาจจะพากย์มัวๆมั่งก็ ต้องขอโทษณตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เปลี่ยนเบและ luffy ล่าถอย เออหมายถึงบาร์กี้ เปลี่ยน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  ลดการชะงัก เพิ่มพลังใส่ศัตรูที่ขณะหมดสติอยู่ เอาป้องกันดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้อัพอะไรมาเลย เฮ้ย นี่ไงยังไม่ได้อัพเลยเลย ก็มีอัพมั่ง เออ เออ ใช่อัพมาแล้วด้วยว่ะ ขอโทษนะครับผม ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่รู้ด้วยว่า <laughs> ตัวนี้เล่นยังไง เออ หมายถึง crocodile นะ เล่นการโจมตีของเขาเนี่ย ทำยังไง กดตัวไหน แม่ย้อยผมพูดไม่จบ พูดผิด แต้ทะเลทราย แล้ว ลมทะเลทราย ปล่อยพายุทะเลทรายไปด้านหน้าแล้วโจมตีบาบา บาบาบาทำไม ไม่อัพ อะไรไม่อัพ อืม แล้วก็อันนี้ น้อยเราข้ามไปก่อน อันกลางกับเนี่ยมากพิเศษ มันจะสู้กับ โหมดยากได้ ยากมาก ผู้เล่นของกูเนี่ย เป็นการป้องกัน แล้วก็หัวใจ เอออัพหัวใจ อันนี้ขนาดกลาง อันนี้ขนาดสูง โอ้ สูง สูงนี่ใช้ได้ อันนี้กลาง เหลือตังห้าแสนแล้ว อันนี้สูง อัพไป อัพ อัพ อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วมั้ง เป็นความเร็วให้ อ๋อ ตังหมดแล้ว เออ แค่นี้แหละ ไม่ติดสถานะใดๆอ่าอันนี้ใช้ได้ สามารถให้ศัตรูติดสถานะได้ง่ายขึ้น โอเค เอาไป ถ้าเราไม่มีเยอะแฮะ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ สามารถวิ่งผ่านไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงทำให้ศัตรูล้มลงอ้าอันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ โอเค ไป บาร์กี้กำลังย้าย luffy อยู่ ที่กำลังหมดสตินะ
こっちだ。
ทางนี้เอาหมวกฟางมาเร็ว
早く麦わら屋を運んでこい。
なんで俺が麦わらを運ぶ羽目になってんだ。
すまん、
คลิกซ้าย คลิกขวาคลิก
バカなの。
คลิกขวา
周りの敵をどうにかして進むんじゃ。
อ๋อได้แค่นี้เรายังอัพอะไรมาไม่ได้เหรอ โอเค เอาขวาค้าง ขวาค้าง
観念しろ。
โอ้คลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิก โอ้ไปท่าที่หนึ่ง
よし、
คลิกซ้าย
道が開けた。今のうちに進もう。
ไม่ค่อยมีอะไรมาก
馬の骨だか知らねえが、あいつのとこまで逃がしゃいいんだよな。
โอเคเราเคลียร์หัวหน้าเรียบร้อย ไม่น่าพูดเลย แล้วลูมันจะเอา luffy
いやあっちの道か。
ซารุเหรอ
っておい、キザルがいんじゃねえか。
อิซารุนี่วะ
じゃがもう一つの道はかなり遠回り。
งั้นไปอีกทางนึงถึงแม้จะไกลหน่อยก็เหอะ
どちらから進むべきか。
เจ้าคนยักษ์
俺を誰だと思ってやがる。デザート弁当。デザート
อ่า
傷ついた luffy 君を連れたまま大将の相手などできん。こちらから進むぞ。
いや、こっちには大将なんていねえだろ。
มาเร็วอะไรควันพิษเหรอคนยักษ์อีกแล้ว
あの力、末恐ろしい。今は潰しておくか。
มันตี
あいつのところへは行かせねえよい。
ไอ้ท่านี้นี่หว่าที่ใช้ช่วย luffy แล้วใครเป็นไรเนี่ยย้อนกลับไปหน่อย
こっちで合ってんのか。俺はまだ
หยุดเว้ย ทำลายไม่ได้ เฮ้ยตาย เรียบร้อยเราไปช่วยข้างหลังก่อนเอ้ย ยังมีอีกเหรอ ตายยากตายเย็นจริง
モンキー・ディ・luffy の追撃を開始する。
เอ๊ะ แปซิฟิสก้า สองตัวเลย
俺を誰だと思って
แปลงร่างเป็นทราย
どうにも敵が多すぎる。このままじゃキリがなしてくるね。
ไม่สะเทือนเลย
おいおい、
海に出ればわしの土俵じゃ。
デザート
เดี๋ยวเสียเวลาตรงนี้
より尊敬し憧れてた。無駄だ。あんたおい、処刑されゆく部下
หายหนึ่ง
救えねえ。おいおい、
โอ้ย luffy ไปนู่นแล้ว
お前の弱点
มันก็ตามไปสิครับ
デザート
殲滅する。
おいおい。
แม่งเอ้ยลืมดูแผ่นที่ แล้ว เรียกคนยักษ์
麦わらは逃がせねえんでね。
โอ้ยแปซิฟิก้า
デザート弁当。デザート、そこまでだ。サーブルス。
จบข่าว
デザートスパーダ。デザートスパーダ。
ดูด้านจริงมึง
デザート弁当。
ตอนนี้หัวใจหลักของภารกิจอ่ะก็คือ ให้ luffy ไปถึงจุดหมายก็คือกากบาทสีเขียวนั่นแหละในเกม
わしが逃がさんよ。もう生きることは諦めんかい、バカタレ
พ่อ พ่อพ่อพ่อโอ้โหไอ้คุซันลุเอ้ยไม่ใช่อาคายนุ
俺を誰だと思ってやがる。無駄だ。
อ้าวไปไหนแล้ววะโอ้โหข้างหลัง
デザート弁当。
มาสายปะทะแมกมา
またいけるのよな。
เอาดิ ตอนนี้ crocodile มีหาสีเหลืองเอาภารกิจล้มเหลวไม่เป็นไรภารกิจลองช่างแม่งมัน
デザート弁当。
ภารกิจภารกิจหลักต้องมาก่อน
デザートスパーダ。
そう囲まれた。助けてくれ。
デザートスパーダ。デザート弁当。
作戦開始。
อะไรใส่แม่งให้หมด
サーブルス。
ちょっとそこ、どいてくれるか。
邪魔しよるの。
เอาดิทำไมดูจัดการง่ายจังวะ
デザートベント。
อ๋อถึงฉากนี้แล้ว
お前じゃねえんだ。
ไม่ใช่เจ้าหรอก
ロジャーが待ってる男は。
ที่โรเจอร์เฝ้ารออยู่มีชีวิตอยู่อีกแล้วเนี่ยตาแก
ま、まだ生きてんのかよ。ロジャーの意志を継ぐ者たちがいるよう
เหมือนจะมีคนมาสานต่อเจตนารมณ์ของโรเจอร์ได้แล้วนะ
いずれエースの意志を継ぐ者も現れる。
สักวันหนึ่งคนที่มาสานต่อจะต้องปรากฏตัวขึ้น
血縁を立てど、
สายเลือดจะขาดไปแต่ไฟยังอยู่
あいつらの炎が消えることはねえ。そしていつの日か、
ไปถึงเจตนารมณ์ แล้วสักวันหนึ่ง
すべてを背負って世界に
ก็จะมีผู้มาแบกรับทุกอย่าง
挑む者が現れる。
เข้าท้าสู้กับโลกใบนี้ถึงข้าจะไม่สนใจแล้วก็
興味はねえが、あの宝を見つけた時世界はひっくり返るのさ。
แต่ยามใด ที่พบสมบัตินั้นโลกจะต้องเปลี่ยนไป
誰かが見つけ出す。
ใครสักคนที่ต้องเจอมันเป็นพระเอกของเรา
その日は必ず来る。
หน่อยแน่
onepiece は
มันยังอยู่มันมีจริงกูพากเล่นกูเนี่ยไอ้เหี้ย
実在する。さらばだ、息子たち。
แม่งเลย ลาก่อนนะลูกๆของข้า โอเคตายทั้งยืน
立ったまんま。白ひげ海賊団船長、大海賊エドワード・ニューゲート、通称白ひげ。マリンフォード頂上決戦にて
หนวดขาวได้สิ้นชีพลงแล้วในสนามรบมารินฟอร์ด
死亡。さあ始めるぞ。
เอาละมาเริ่มกันเลย เรื่องอะไรวะ เนี่ยยังสงสัยอยู่เลยมันดึงพลังยังไง
見せてやるよ、
ฉันจะแสดง
最高のショー。
โชว์ ให้ดู ก็คือมันจะดึงพลังออกมาใส่ตัวเองแต่ว่า ดูดพลัง
出てきたぞ。
มันมันดูดยังไง ผมหัวเราะเลย ขมับแม่งสักที
おめえらに俺の力ってもんを見せておこう。
ฉันจะแสดง พลังของฉันให้ดู
ブラックホール。
มือขวา ความมืด
これが俺の闇闇の実の力。
นี่คือพลังของ ผลยามิยามิ
そして
แล้วมือซ้าย
あの構え。
ผลสั่นสะเทือน เออฮ่าฮ่าฮ่าพลังของพ่อนี่
親父の能力。
แรงดึงดูด
全てを無に返す闇の引力、
และแผ่นดินไหว ฉันผู้นี้แหละ
全てを破壊する自信の力、
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
俺こそが最強だ。
ในโลกใบนี้ในโลกใบนี้ผมเติมเอง
この世界の未来は決まった。
อนาคตของโลกอ่ะ กูกำหนดไว้แล้ว
そう、ここから先は俺の時代
มันคือยุคสมัยของฉัน
だ。ぜ
เอ
痛快な能力だ。力が体の中から湧き上がってきやがる。最強の力を手に入れた俺を。
อ พูดมากเหม็นขี้ฟัน
面倒なやつに目をつけられた。
ไม่โดน
奴を倒さねば逃げられんか。
俺を誰だと思ってやがる。デザート弁当。無駄だ。
พายุทะเลทราย อันนี้ผมมั่วนะครับ
邪魔しても無駄だ。
ไม่ใช่
全員沈めてやる。デザートスパース。
เฮ้ยทำไมมันบั๊กวะเนี่ยเลื่อนไม่ลดเลย
闇に触れてはいかん。
เมื่อกี้ใช้ท่าไม้ตาย
なければ命を削られるぞ。
เอาดิเอาดิดิ
おめえらごとこのマリンフォードを沈めてやる。
อีกแก คือใช้พลัง ทำให้ภูมิประเทศในเกาะบรินฟอร์ดเปลี่ยนแปลง อินนัทเทนเซ่ไม่ใช่ มีใครอยากกินเบนโตะ มึงใช้พลังอีกแล้ว เออ เหมือนเดิมครับ ภูมิประเทศเปลี่ยน What ฮะ
そこまでだ。
เป็นไง
誰も俺を止められねえ。
ไม่มีใครหยุดฉันได้หรอก
全てを壊し飲み込んでやる。
กูจะทำลายทุกสิ่ง และดูดกลืนทุกอย่าง
海賊という悪を許すな。
ยอมให้ความชั่วหนีไปไม่ได้ เดี๋ยว อาคายนู้ทำไมมึงไม่ไปจัดการหนวดดำ
急げ、麦わらよ、こっちへ。置いてきなよ、
เห็นสามพลเอกอะไม่ทำอะไรเลยหนวดดำเนี่ย
麦わらのluffy をさ。
มีแค่จอมพล
そこまでだ。
เอ่อ จอมพล
もうやめ
ที่มีนกอยู่ตรง
ましょうよ。これ以上戦うのやめましょうよ。命が
บนหมวกอะ พอเธออย่าสู้กันเลย อาชีพเดียวกันแท้ๆ ไม่รอเลยไม่ใช่ไม่ใช่
もったいない。
数秒無駄にした。
มึงทำให้กูเสียเวลาไปมากเลยนะ
正しくもない海兵は
กองทัพเรือ
海軍にはいらん。
ただ
ไม่ชอบคนพูดมัก
痛いこと言わない。
นี่เปิดตัวอย่างเท่
よくやった、若い海兵。
ทำได้ดีมากเจ้าหนูทหารเรือ
お前が命を懸けて生み出した勇気ある数秒は、
ถึงแม้จะเป็นวินาทีเดียว
良くか悪く、
แต่นายก็กล้าหาญมาก
この世界の運命を大きく変えた。
นายทำให้ โชคชะตาของโลกเปลี่ยนแปลง
なんでここに四皇が。
เฮ้ยทำไมสี่จักรพรรดิอีกคนมาอยู่ที่นี่
赤髪の Shank だ。
ผมแดงนี่
この戦争を
กูมาเพื่อนี่
終わらせに来た。
กูมาที่นี่ เพื่อหยุดสงคราม
バギー、
ตากี้
そいつを luffy に。
เอาหมวกให้ luffy
ん？麦わら？
หมวกฟางเหรอ
お前にあげたい宝の地図があるんだ。
ฉันมีสมบัติแผนที่สมบัติให้นาย
本当かおい、待ってろ、届ける。
งั้นเหรอ งั้นเหรอ เดี๋ยวเอาไปให้
まだ暴れ足りねえやつがいるのなら来い。
ถ้าใครยัง อาละวาดไม่พอแล้วก็เอามาเลย
俺たちが相手をしてやる。どうだ、ティーチ。
พวกเราจะเป็นคู่มือให้เอง
いや、
ว่าไงทิส
黒ひげ。
ไอ้สีหนวดดำ ฮ่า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  เอาดีกว่า
やめとこう。
ยังไม่ถึงเวลา
まだ時期が早い。
全員
ทุกคน
この場は俺の顔を立ててもらう。
ขอให้ ขอให้เห็นแก่หน้าของฉันด้วยนะ
戦争は
สงครามเนี้ยได้จบลงแล้ว
終わりだ。
後にマリンフォード頂上戦争と呼ばれる史上空前の戦いは、
การต่อสู้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อน สงครามมารินฟอร์ดได้ปิดม่านลงแล้ว
Shank 率いる赤髪海賊団の仲裁によって
ด้วยการไกล่เกลี่ยของ
その幕を閉じた。
ผมแดง นำโดย Shank
瀕死の重傷を負った luffy は
ด้านหนึ่ง
ハンコックにかくまわれ、
luffy ได้บาดเจ็บบางตาย
一命を取り留める。
แต่ได้รับการช่วยเหลือของแฮนค็อก
だがエースを救えなかったことで自責の念に苛まれ、
ด้วยการรู้สึกผิด
自暴自棄に陥っている。
ที่ไม่สามารถช่วยเอสได้เขาเลยเศร้า
何が海賊王だ。
ก็ต้องเศร้าอยู่แล้ว
俺は弱い。何一つ守れねえ。
เจ้าแห่งการสลัด
見かねたジンベエは力ずくで luffy を諭す。
luffy、
luffy
失ったものばかり数えるな。
อย่าจะโทษตัวเองสิลองคิดดูหน่อย
ないものはない。確認せえ。
แกเหลืออะไรมั่ง
お前にまだ残っているものは何じゃ。
仲間がいるよ。
ฉันยังมีพวกพ้องอยู่
大切な仲間の存在を再確認した luffy は、
ตัวต้อม
集合場所であるシャボンディ諸島に向かおうとする。そこへ女ヶ島に訪れたレイリーと遭遇。
ตอนนั้นเอง เขาได้พบกับเลลี่ที่มาเยือน
彼の言葉を受け、luffy は
อเมซอน
自分たちの身に起きたことを改めて振り返る。
luffy ได้ฟังคำขอของเขา นึกถึงย้อนกลับไป
私から提案がある。
ฉันมีข้อเสนอให้เธอน่ะ
乗るか反るかはもちろん君が決めろ。
แน่นอน จะรับหรือไม่เธอคือคนที่ตัดสินใจ
しばし後、レイリーの提案を承諾したluffy は
หลังจากนั้นไม่นานลูฟี่ได้รับข้อเสนอของเลลี่
シャボンディ諸島へ向かわず、
ก็เปลี่ยนใจ
ジンベエと共に
ให้ไปเกาะ
とある行動を決行する。
ของชาบี้ ชาวบอนดี้
麦わらの luffy が生きていた。
และได้ไปยังเกาะศูนย์บัญชาการ
また海軍本部に乗り込んだんだって。
一体何が目的で
เพื่อให้ตากล้องได้ถ่ายรูปแขนขวาของเขา
こんなことを。
ああ、そうか、
หมายถึงให้นักข่าวนะ
わかったぞ。
อย่างนี้นี่เอง
そうか、
อย่างนั้นเหรอ luffy
luffy。わかった、
เข้าใจแล้ว
わかったぞ、luffy。
เข้าใจแล้วลูฟี่
人の気も知らないで勝手なんだから。
ไม่นึกถึงของอะไรนะ
なるほど。
ああ、そういう感じに。
มานั้นสิครับ
集合はみっかごじゃなくにねんご。
รวมตัวกัน
立ち止まって力をつけるんだ。
สองปี ที่ไม่ใช่สามวัน
そしてまた必ず集結する。
ฝึกฝนตัวเองแล้วค่อยกลับไปรวมตัว
世界各地に飛ばされていた仲間たちは luffy のメッセージを受け取り、各々力をつけた後、再集結することを
พวกพ้องที่กระจัดกระจายกันทั่วโลกนั้น
心に誓った。
ได้รับข้อความจาก luffy อีกสองปีเราจะมาเจอกันที่เกาะชาบอนดี้